สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ ลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าเลขเด่นเนาะค่ะ เฮาให้ไว้เด่นไว้ 6 9 2 ลาวสตาร์ก็ออก 951 เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าเลขลาวสตาร์ของเฮาสิมีตัวใดแน่มาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา เฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ลาวสตาร์มื้อนี้ก็สิมีเด่น 1 4 7 ค่ะ สองตัวบนล่างก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ เลขก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ สองตัวบนล่างก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หาง ก็สิมี 26 36 46 27 นี่ล่ะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้สิมีอยู่สี่คู่สี่หางเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซีมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ เลขสามตัวของเฮาก็สิมีอยู่สามคู่สามหางเนาะค่ะ เลขลาวสตาร์กะบ่หลายคู่ กะพอเล่นพอลุ้นเนาะค่ะ เล่นกันเอาไว้ตัวละบาท 2 บาทเนาะค่ะ เลขสามตัวของเฮาก็สิมี 137 046 427 นี่ล่ะค่ะ คือเลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขก็บ่ว่าเลขลาว เลขไทย เลขฮานอย มันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ มื้อนี้ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีแต่ความสุขความสมหวังในหน้าที่การงาน สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ